สวัสดีครับ จากร้านเบาะนะครับวันนี้ MG EP นะครับผมเปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็น Honda Accord G8 นะครับ ตัว Inspire นะครับผม เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับผ้ากลางเป็น Alcantara ปีกข้างเป็นหนังนะครับผม ตัวนี้ด้านคนขับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าอยู่ 10 ทิศทางนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับผม ก็จะมียกหน้านะครับ ยกหน้า คนชอบลองขาสูงๆครับผม ลงต่อไปก็ยกสูงครับ อันนี้ยกสูงยกทั้งตัวเลย อย่างคนรูปร่างเล็กก็อยากปรับเบาะให้สูง ช่วยได้ครับผม ต่อไปก็เป็นเดินหน้าเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง แล้วก็ปรับเอนนอนครับ ได้เยอะเลยตอนนี้ ผ้ากลาง Alcantara นะครับ นุ่มๆนั่งแล้วดูดตัวครับ นั่งไม่ร้อนครับพวกนี้ นอน ขึ้น ต่อไปเป็นด้านหลังนะครับ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย จะพองขึ้นมา นี่ผูกไฟตรงกลางเนาะสังเกตดีๆช่วยได้ครับตอนนี้ คนเมื่อยหลังปวดหลังชอบเอาหมอนไปรองไม่ต้องรองครับตัวนี้ ให้ปรับด้านหลังได้เลย ซักทำความสะอาดเรียบร้อยครับหอมๆครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังครับ มีกระเป๋าหลังให้สองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยแล้วก็มีโปรปีใหม่ครับแถมที่แขวนของให้ ด้านหลังสองอันเลยซ้ายและขวา เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับผม ครับสวยเลย ด้านซ้ายก็ฟังก์ชันก็จะเป็นถอยหลังไฟฟ้า4ทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับเอนนอนครับผม ติดตั้งก็คือแปลงขาต่อเหล็กเข้าหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับผมรับประกันดูแลให้ครับหลังการติดตั้ง ชุดนี้จบที่ 15,900 นะครับพร้อมติดตั้งเดินระบบไฟให้จบเลยยังไงก็ฝากติดร้านไว้ด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ